โอ้โห อันนี้อาจจะเป็นข่าวใหญ่ก็เป็นได้ครับ ทางสื่ออย่าง The Telegraph บอกว่าตอนนี้ทีมผู้จัดศึกซูเปอร์ลีกกำลังตั้งเป้าโจมตีมาที่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรื่องการใช้เงินอย่างบ้าคลั่งมหาศาลแล้วก็ลิขสิทธิ์ทีวี คือวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับมีรายงานบอกว่าทีมซูเปอร์ลีกที่เคยโดนแฟนบอลต่อต้านจนล้มเลิกไปก่อนหน้านี้ ได้กลับมาในรูปแบบใหม่และพร้อมดำเนินการให้แผนงานนี้เนี่ยเกิดขึ้นให้ได้นะครับแล้วก็วันเดียวกันก็คือเมื่อคืนนี้ครับสื่ออย่าง The Telegraph ครับบอกเลยนะครับว่าซูเปอร์ลีกเนี่ยเตรียมสร้างศัตรูให้ตนเองโดยการเล็งเป้าหมายโจมตีไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คือประเด็นมันก็คือว่าทีมงานผู้จัดการแข่งขันของซูเปอร์ลีกเนี่ยมองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังสร้างความไม่สมดุลทางการเงินในเวทีฟุตบอลยุโรปโดยเฉพาะค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ได้รับมากกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่แฟนบอลตระหนักมานานแล้วว่าแม้แต่ทีมท้ายตารางของลีกสูงสุดอังกฤษเนี่ยยังได้ค่าลิขสิทธิ์ทางโทรทัศน์มากกว่าแชมป์หลายๆประเทศในยุโรปเลย แล้วเรื่องนี้แหละครับเลยจะให้ทีมงานซูเปอร์ลีกพร้อมนำมาโจมตีลีกเมืองผู้ดีหรือว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษและตอนนี้กำลังดำเนินการผ่านสื่ออย่างเปิดเผยแต่ทางเทเลกราฟเขาเห็นต่างครับมองว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะย้อนเข้าตัวซูเปอร์ลีกมากกว่านะเพราะนอกจากกระแสต่อต้านที่ยังคงไม่หายไปแล้วพวกเขาอาจจะโดนโจมตีกลับและสร้างศัตรูโดยใช่เหตุคือจะบอกว่าทางเทเลกราฟครับเขามองว่าปัจจัยที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกฟุตบอลที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกแถมยังสามารถเรียกเม็ดเงินได้อย่างมหาศาลมากกว่าประเทศอื่นๆเป็นเพราะเรื่องของการโปรโมทโฆษณาและการจัดการที่ดีครับซึ่งส่งผลไปยังทุกๆสโมสรที่ได้รับเม็ดเงินมหาศาลล้นหลั่นตามอันดับในลีกแต่ละปีและไม่เคยไปโจมตีลีกอื่นๆเรื่องการใช้จ่ายเงินเหมือนที่กำลังโดนประธานลาลิกาสเปนครับจิกกัดอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ต้องมาตามข่าวนี้กันหน่อยครับเหมือนว่าจะโดนเล่นอย่างเดียวสำหรับเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้นะครับโอ้โห คือเราจะบอกว่าเป็นลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ต้องมาตามในเรื่องนี้หลายลีกเนี่ยอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมใช้เงินเยอะทำไมมีเงินเยอะจังเนี่ยเราต้องไปดูการจัดการบริหารของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยว่ามาได้ยังไงนะครับอันนี้ในมุมมองของผมนะแล้วทุกคนแล้วครับมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้เหมือนว่ากำลังจะโดนเล่นงานอยู่เรื่อยเลยนะครับขอบคุณครับ